พ่อเมื่อกี้หนูเอามือออกไม่ได้
อืม
ก็เลยหลุด
อืมเอียงเอียงดิเอียง เออ เออ เอียงครับ ระวังระวังเห็นไหม ดีครับวันนี้ผมกับน้องปัดมาเที่ยวที่ เมกะบางนาเดี๋ยวพ่อทิ้งขยะกัน ไป นะฮะพามาดูหนังมู่หลานนะครับพากย์ทั้งเรื่องเลย เสียงมันอยู่คนเดียวทั้งห้องเลย <laughs> ทั้งโรงหนังมีเสียงจะปลัดคนเดียว อือฮึ อืม นี่ครับเราสองคนพ่อลูกอยู่ที่เมกะบางนา นะฮะมาเที่ยวกันเห็นไหม ทิ้งนะ อีกแล้ว หยิบให้ดี ทำร่วงอีกแล้ว
พ่อเมื่อกี้หนูเอามือออกไม่ได้
อืม
ก็เลยหลุด
อือฮึเอียงเอียงดิเอียง เออ เออ อืม เออไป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  ไหนต่อไปเลย วันนี้พามาเที่ยวเมกะบางนานะครับดูหนังเรื่องมู่หลานเสร็จแล้ว คุณท่านอยากกิน เฟรนช์ฟราย ไปที่อีเกีย อีเกียก็จะมีเฟรนช์ฟรายขายด้วยป่ะ อืม อ่ะ ไปนี้ดีกว่าลองนี้ดีกว่า อุ้ยป่านนี้อะไรเนี่ย เพนกวินเนี่ย นะ อืม โอ เคไปไป เดินต่อป่ะ นะเดี๋ยวเราจะไป อีเกียกันต่อนะ ไปหาเฟรนช์ฟรายทาน นี่ไปเนี่ยจะไปอีเกียกัน ระวังระวังเห็นไหม ระวัง <laughs> เดี๋ยว แม่ ร่วงเลยช้าๆนะ ลื่นไหม แม่บอกว่าระวังระวังใจเย็นอยู่ ตกบันไดเลื่อนเลย อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าอวดเก่งลูกอย่าอวดเก่งลูกอันตรายนะ บันไดเลื่อนนะครับ ตกไปเนี่ย ก้าวอุ๊บ ไปเลย นี่ฮะบรรยากาศกันนี้ครับ ไปหาอะไรทานกันดีกว่านี่อีเกียนะครับ บรรยากาศ นี่ มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
หน้ามน คน ประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชมอดอกเตอร์ชา
บรรยากาศนะครับอีเกีย เราจะกินอะไรกันดีเนี่ย
ชา ลอชา
เฟรนช์ฟรายเหรอเฟรนช์ฟรายไปนู่นไปนู่นไป
ด็อกเตอร์ชาลอชา
เฟรนช์ฟราย
ชา
มีน้ำไหนซื้อน้ำมาด้วย
ลอชา
มานี่เลยมานี่เลยมานี่มานี่
ด็อกเตอร์ชาลอชา
โอเค ได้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 
เส้นทางชีวิต
มานี่มานี่ เข้าคิวเข้าคิว
สองมือลิขิตมา
อะไรครับอ้าวเข้าคิวไป
ต่อสู้กับโชคชะตา
เข้าไปเข้าตามช่องนี้ไป ถือนี้
สมญานามตามรำลือ
เดี๋ยวนะโอเคนะครับเดี๋ยวสั่งน้ำไปก่อน บรรยากาศครับ
เรื่องราวดีๆ
แค่นี้จะไปที่กดน้ำนะนู้นอ่ะ
ให้น้องพี่ได้ปรึกษ
อือ ได้โอเคก็เข้า
นั่นอ่ะ
า
มา แค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตก่อนครับ
ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา